พูดถึงควันหลงหลังเคลีกกันสักนิดหนึ่ง อันนี้นี่ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวที่ก็อาจจะขำๆกันได้เหมือนกันนะฮะ
<laughs> ขำแต่มันเป็นลบไงเป็นภาพลับลบกับประเทศเกาหลีเลยอ่ะ
ก็ คือจริงๆเนี่ยเราทราบกันดีอยู่ว่าเกาหลีใต้เป็นลีกในเอเชียที่กลับมาเป็นลีกระดับแนวหน้านะ
ครับ
ที่กลับมาเตะ
อืม
เป็นลีกแรกถ้าไม่นับไต้หวันนะเพราะนั่นนี่คือลีกเล็กนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเกมที่
อืม ใช่
FC โซลเนี่ยนะฮะลงแข่งขันกับกวางจูนะครับแล้วก็ชนะไป 1-0 เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา แน่นอนครับเขาเตะแบบสนามปิด
ทีมนี้ทีมเก่าพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะ
นั่นมัน
ลัคกี้โกสไตล์
ลัคกี้โกสตาร์
ก็คือ FC โซนนี่แหละ
อ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าเขาก็อ่ะไม่มีแฟนบอลเฮ้ยสร้างสีสันหน่อยเว้ยทำให้มันดูเหมือนมีแฟนบอลหน่อย
ครับ อืม
FC โซลเองเนี่ยเขาก็เลยมีการนำเอาตุ๊กตาถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อาจจะแบบเคยได้ยินชื่อกันบ้างมันคล้ายๆกับตุ๊กตายางเอาอย่างนี้ดีกว่า
คือผมซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับคือมันไม่ได้ซูมใกล้ๆหรอกมีคนไปวงไว้ผมเข้าไปดูในทวิตเตอร์ไปวงไว้
มันเป็นแบบตุ๊กตาโป๊อะแต่ว่าเอามาใส่เสื้อ
เออ
จับเอามาใส่เสื้อพอใส่เสื้อเนี่ยเสื้อขาวอ่ะถ้าจะเห็นกันชัดๆอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเออเขาบอกว่า
คือเสื้อขาว
อารมณ์ประมาณว่าเสื้อในก็ไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันทำให้ดูภาพลักษณ์ของเคลีกเกาหลีใต้เนี่ยมันไม่เหมาะสมนะ
คือจากอาทิตย์ที่แล้วอ่ะโหพีคมากเรื่องของการยอดผู้ชมดูถ่ายทอดสดไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยพีคมากอะไรเงี้ยนี่
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันทำให้แบบว่าเฮ้ยพอมันถูกเผยแพร่แล้วถ่ายทอดไปทั่วโลกอ่ะ
มีวงกลม ครับ อืม
เขาก็มองว่าเอ๊ะ ทำไมทำอย่างนี้ มันดูเหมือนกับคล้ายๆกับว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกตุ๊กตาธรรมดาก็ว่าไปอย่างนี้มันตุ๊กตายางนะไอ้ตุ๊กตายางเนี่ยมันหาซื้อจริงๆเนี่ยมันหาซื้อตามร้านธรรมดาไม่มีนะ
อืม มันเหมือนสโมสรนี้เขาจะเป็น partner กับ บริษัทนี้ด้วยแหละ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ควรเอามาไว้ในสนามบอลก็โดนแบบว่า
คือโอเค ละบางทีมันใส่เสื้อเนี่ยมันโอเคอะนะแต่ว่าบางทีเนี่ยพอมันใส่เสื้อแล้วไม่ใส่เสื้อไหนเขาสักนิดนึงล่ะมันจะได้ดูแล้วมันดูดีหน่อย
ครับ ไม่ใช่ มันก็ไม่ควรมาเปล่าในสนามมันก็โดนเยอะ
ก็ไม่รู้ไง แต่ทำให้พวกชายหนุ่มนี่ก็อาจจะกระชุ่มกระชวยเฮ้ยแฟนบอลแบบนี้เนี่ยน่าดูกว่าพวกแฟนบอลธรรมดาซะอีกแต่ว่าโดยรวมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็คือภาพลักษณ์มันออกไป
นะฮะ เสีย
เขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมนะฮะก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งทาง
เสียมากกว่าดี
FC โซเองก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับสำหรับกรณีแบบนี้
ครับ อันนี้แนวทางนี้ไม่ต้องมาใช้ในไทยลีกศึกษาได้แต่ว่าห้ามเอามาทำ
ก็ ไม่มี คงไม่มีอ่ะคงไม่มีอ่ะนะฮะถ้าจะเอาตุ๊กตาแบบนี้มานะครับเพราะว่ามันหาซื้อยากนะ
ครับ ครับ
มันไม่ได้หาซื้อง่ายนะ
ไม่ถูกนะครับแพง
บางร้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางประเทศเนี่ยร้านพวกนี้เนี่ย
ของคุณมีกี่ตัว
ไม่มีฮะ ร้านพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีขายกันนะถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นร้านเซ็กซ์ทอยอ่ะ
เออ ครับ อ่า
เอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืม
นะฮะอ่ะ
ครับ
ก็ว่ากันไปนะครับ